อันนี้ยำอะไรป้ากบ
อันนี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แคงหมูยอไข่แดง
แกงหมูยอไข่แดง
ฉ่ำปัวมาก จริงปัว
เอา
ฉ่ำนะคะเนี่ย ฉ่ำยั่วยั่ว
ครับ ถามว่า
อ่ะ
รับ
ลองชิมมันนะครับ
นี่ครับ ชิมหน้ากล้องชิมหน้ากล้องอ่ะช้อนมาช้อนมาช้อนมา เดี๋ยว
เอาช้อนนี้ได้ไหมช้อน
อันก็จะอันนี้ไม่ใช่ครับนี่กะละมังตักอะไรไม่รู้
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวทำให้นะ
เราจะมาชิมกันนี่พูดต่อหน้าแม่ค้าเลย พูดต่อหน้าแม่ค้าว่า
รีวิวรีวิว
ไม่ต้องเฟก
อร่อยหรือไม่อร่อย
ไม่ต้องเฟกเลย
ถ้าอร่อยก็บอก อร่อยถ้าไม่อร่อยก็บอก
ไม่อร่อย
บอกอร่อย โอ้โห
ยอดนะครับ
เขาจะขายที่ตู้เดียว
โอ้โห เป็นไงฮะ
อร่อยครับผม
อร่อยเหรอ
ครับผม
อร่อยแซ่บ เฮ้ยใส่ชูรสด้วยป่ะเนี่ยทำไมถึงอร่อยขนาดนี้
อะไรคือชูรสอ่ะ
อร่อยครับผม
ไม่รู้จักชูรสใช่ไหม อะไรคือชูรสนะไม่ได้ใส่นะ แซ่บ ตักคำใหญ่ที่กินยำอ่ะต้องตักคำใหญ่
ทยอยส่งแล้วค่ะรอนิดนึงนะคะภายในอาทิตย์นี้นะคะลูกค้ารอบที่ 18คงจะได้รับหมดนะคะ
หมูยอเฮ้ยจับให้ดีนะ จับให้ดีนะ หมูยอ
วันนี้ขอบคุณค่ะจ้า
ครับ
ลูกสาวอ่ะพี่ ลูกสาวอ่ะ
ไม่รู้ น่าจะใช่แฟนเขามั้งหรือเพื่อนกันก็ไม่รู้
กินหน้าร้านเลย
โอ้โห
เนี่ยให้รู้ก็ไปเลยมันฉ่ำเป็นไงเผ็ดไหม
อืม
ก็เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
เผ็ดไหม
รสชาติอร่อยมาก นี่ดูไข่แล้วก่อน
ฉ่ำ
กินกันหน้าร้านอะไรอย่างนี้เลย
หอยผมชอบกินหอยครับ
หอยอ่ะ
หอยแครงครับ
หอยสด
ยอด หอยสดๆนะ
ลูกค้ารอกันนิดนึงนะจ๊ะ วันนี้หนูก็ส่งไปแล้วแต่มันไม่สามารถส่งได้ทีเดียวหมดก็คือต้องส่งแต่ลูกค้าภายในอาทิตย์นี้น่าจะได้รับหมดนะคะ
อืม
ชอบกินข้าวโพดหวานดี
ใครกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ชิมโชว์หน้าร้านเลยนะครับร้านป้ากบนะฮะยำสามแซ่บ
ไม่เผ็ดเนาะไม่เผ็ดแต่เหงื่อออกแล้ววะ <laughs>
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อืม หยิบไข่มาเติมได้ป่ะเนี่ย หยิบไข่มาเติมแล้วสองฟองได้ป่ะ
ไม่ได้
<laughs> ฉ่ำมาก มันเลิศมาก
จ้า ในน้องเก็บ
อืม อืม
ไข่แดงแถมให้แม่มึงคิด
เวลากินยำแล้วมันหยุดไม่ได้เนาะต้องกินต่อเนื่อง
ใช่มันเผ็ด
อืม